ทำอะไรพี่ต่าย
ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้คุณบอกให้มาทำ ถ่ายแอปเปิ้ลถ่ายแอปเปิ้ลคือต้องถ่าย ฮะ
ก็มันเป็นแอปเปิลที่แปลกอ่ะก็เลยอยากเอามาถ่ายคลิปด้วย
พอดี
ไหนๆก็จะกิน
แอปเปิลนี้มีเพื่อนซื้อมาให้นะ น้องเบล กับพี่ดินนะซื้อมาให้ ซื้อมาลูกเดียวซื้อแอปเปิลมาฝากลูกเดียว
ลูกลืนก็แพงแล้วเปล่าดูราคาก่อน
ลูกเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้ลูกเท่าไหร่ร้อยกว่าบาทใช่เหรอ
อืมน่าจะเป็นราคา
มันชื่อแอปเปิล เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์นะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่แอปเปิล ไดโซ เบเนเป็นแอปเปิลญี่ปุ่นแล้วกัน
ไหนเดี๋ยวด้านหน้าสิด้านหน้าเป็นยังไง ให้เพื่อนดู นี่
เหลืองเหลืองอ่ะไม่รู้
เป็นแอปเปิลแบบนี้นะทุกคน
เห็นเห็นน้องบอกว่ามันเป็นแอปเปิลน้ำผึ้งอะไรไม่รู้ผ่าข้างในแล้วจะมีผึ้งบินออกมาเลย จากแกนมัน
ไม่ใช่ เห็นน้องบอกว่ามันเป็นแอปเปิลที่หวานมาก เลยแบบมันผ่ามาเลยแบบเหมือนเหมือนเป็นน้ำผึ้งอะไม่แน่ใจเหมือนกันเราก็ยังไม่เคยกิน
ก็ไปก็ลองพูดเยอะหรอกผ่าเลย
น้องเบลและพี่ดินนะจากเด็กชายเล เป็นผู้สนับสนุนแอปเปิล ให้เราในคลิปนี้
เออ
<laughs> เราซื้อมาให้กิน
นี่ ก็พอแกะออกมาแล้วก็ จะได้แอปเปิล เป็นสีเขียวนะ
<laughs> ไม่ใช่อันนี้
เอาอันนี้อ่ะ อ่าครับ แล้วก็บอกให้ผ่าด้านนี้ด้วยนะ ทำไมผ่าด้านนี้ไม่ได้หรอ
จริงเหรอ ผ่าด้านไหน
เนี่ย
ตก
พี่พี่ปกติเราผ่าอย่างนี้ใช่ไหมแต่เบลบอกให้ผ่าอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ่ะเดี๋ยวดูว่ามันจะ
กรอบมากเลยเสียงกรอบสุดอะ ไหนเปิดมา ไหนน้ำผึ้งอะ
อ๋อเห็นปะมันจะมันก็คือมันฉ่ำอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อเออเออมันฉ่ำใช่ใช่
มันก็ฉ่ำอยู่แล้วว่าข้างใน
เออผิวมันดูฉ่ำเนาะอ๋อข้างในจะเป็นเนื้อแบบออกนวลๆเหมือนมีน้ำอยู่ข้างใน ตอนแรกเชื่อไหมว่าเขาจินตนาการยังไงเขาจินตนาการว่ามันจะมีอะไรเยิ้มๆออกมาเว้ย
เยิ้ม แบบเป็นแบบอะไรคาราเมล
<laughs> คาราเมลอ่า
นี่ไงเห็นว่ามันเหมือนจะมี
ไหนไหน
เนี่ย
เออเหมือนน้ำผึ้งเลยอะ ผิว
ในกล้องเห็นป่ะไม่รู้นะ
เห็นเห็นมันจะมีความเยิ้มๆที่ผิว
มันไม่เยิ้มหรอกมันก็เป็น
เงาเงาอ่ะมันเงาเงาคุณลองหั่นกินเร็วอยากอยากรู้รสชาติเป็นไง เนี่ยหั่นเหมือนลุงคนนั้นเห็นไหมเขาหั่นอย่างเงี้ยแหละ เขาหั่นเป็นชิ้น
กินเลยก่อน อืม
อร่อยเหรอ แต่เสียงกรอบมากเลยอะ
เฮ้ยมันอร่อยดีว่ะ
รสชาติเหมือนที่กินที่ญี่ปุ่นปะ
ไม่รู้มันหวานฉ่ำมันแบบหวานแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ เออคล้ายๆคล้ายๆที่เราซื้อ กินตรงนั้นไอ้ตรงลิง
ที่เรากินที่ลิงคุกนั่นใช่ไหมอืมอืมอืม
ลิงออนเซ็นอ่ะ
ไป
อ่ะลองกินดู
เงียบ
ลองกินดู อร่อยมาก อร่อยมากเลย จริงๆมันไม่เหมือนแอปเปิลที่เราเคยกินอ่ะ
อร่อยไหมคุณแคร์
คือมันอร่อยอ่ะเออ ก็ไม่มีแล้วก็เหมือนทุกครั้งที่เคยพูดนะ ไป ไป กินต่อดีกว่า
อืมเนื้อแอปเปิ้ลฉ่ำมาก
อะ
มาทำอะไรวันนี้
ก็ นั่ง กินลมชมวิวแถวเนี้ย
เสียงต้องพูดดังๆนะพี่ต่อยว่ารถเสียงดังมาก
เป็นไรเดี๋ยวไม่ใส่ซับเอา
อันนี้เราอยู่ที่หน้าบิ๊กซีบางนานะคะ นี่บิ๊กซีบางนา เรากำลังนั่งรอส้มตำร้านลุงอยู่ นี่ ร้านนี้อร่อยมากเวลาที่ลิกมาที่บิ๊กซีบางนาลิกก็ชอบมาแวะซื้อกลับบ้านนะคะ อันนี้ลุงกำลังทำตำกล้วยให้กินอยู่นะคะ วันนี้สั่งสามอย่างเลยตำกล้วยตำปูปลาร้าแล้วก็ตำป่า โอ้นัวมากเลย ซูมค่ะทุกคนเราต้องซูมเข้าไป อ่าน่ากิน อันนี้คือตำกล้วย
ครับ
ลุงเขาทำเร็วมาก
กล้วย
ได้แล้วตำกล้วยหนึ่งถุง ทำไวมาก
ซั่วซั่ว ลูกนึง
โอ้ หั่นมะเขือไวมาก อันนี้เด็กยืนรอประมาณสองนาทีกว่าแล้วนะคะ ลุงตำแบบครกที่สองแล้วอะทำเร็วมากเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยทุกคนสั่งมาสามอย่างด้วยกันนะคะ ก็จะมีตำปูปลาร้าตำกล้วย ตำกล้วยนะคะ แล้วก็ตำป่านะ ทั้งหมดนี่หมดไปหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเท่านั้นนะทุกคน ได้มาสามอย่างเลย
อ่ะมาถึงบ้านแล้วอันนี้ตำอะไรไม่รู้ละ อันนี้น่าจะตำปูปลาร้า อันนี้น่าจะตำ ตำกล้วยอืมเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องตำป่า
หืม
อืมมีตำป่าด้วยดูอย่างนี้นะนะ เห็นนะ ขากวางติดตรงเนี้ยเนี่ยขากวางแล้วก็มีพวกเสือพวกอะไร
ป่าจริงๆ
อืมกินมาละ ได้กินปะ อีกหน่อย YouTube เขาน่าจะทำแบบให้มีกลิ่นได้นะ มีก็ว่าอนาคต
เป็นเป็นกล้วยดิบเหรอ
อืมตำกล้วย
เนี่ย
ตัวเคยกินปะ
เหมือนจะเคยอยู่นะ
อืมโอเค
อันนี้ปูปลาร้า
ตำปูปลาร้า
โอ้ยหอมมากกลิ่นตำกล้วยหอมมากอ่ะ
หอมอยู่แล้วล่ะ
เขาชอบนะเขาชอบกลิ่นปลาร้าร้านลุงมันมันนัวมากกลิ่น
อืม
อือหือ เดี๋ยว
หล่อนก็กินกับข้าวสิถ้าหล่อนจะกิน
ไหนอะขากวางอะ
อืม เขาเด็ดออกไปแล้วเพราะว่าลุงเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมันจะทิ่มคอนะ ขากวางขาอะไรพวกนี้ แต่ว่าแต่ว่าในนี้ไม่มีไอ้นี่นะไม่มีเสือดำนะ
ขากวางหรือขาแมง
เสือดำไม่ค่อยมีหายาก
เดี๋ยวช่องปิวนะ
อ๋อ ก็เสือดำ
ใจเย็น
ยาแก้ไอตาเสือดำไงไม่รู้จักอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นตำนานเลยนะยาแก้ไอตาเสือดำ
เนียนนะ
อืมครับ
โอ้ซื้อซื้อส้มตำตั้งสามหก
เออสามอย่างดูผักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริงหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าลุงเขาไม่ได้เป็นคนจัดสรรเรื่องผัก
<laughs> มันเหลือปะเนี่ยพักอะ
แต่ อืมไม่รู้ ซื้อมาให้ดูเฉยๆนะ นะก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรละ ก็ส้มตำซื้อมาสามอย่างประมาณนี้แหละ
คุณไม่กินหน่อยเหรอพี่ต่อย
อ้าว ต้องกินด้วยเหรอ
ต้องกินต้องกิน
อ่าอ่ากินให้ดูสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยว
อันนี้เอาอะไร ตำกล้วยนะอืม
ตำกล้วย
มันต้องแบบว่า
ต้องมีพิธีรีตองนิดหนึ่งนะพี่
เยอะเนาะ
อะไรกับการตักไข่จานแล้วก็กินทีนึง
อยากกินนั่นเหรอตำมะยมอะ
มีมะยมนะแต่ไม่ซื้อ
มี
ขี้แล้ว <laughs> ที
ไม่บอก
อืม กลัวกินไม่หมด
มันเข็ดฟัน คือน้ำลายดังอึก
อร่อยนะมันจะ มีความฝาดฝาดหน่อย แต่ก็อร่อย ใครเคยกินหรือชอบกินก็จะรู้ อืม ตักเยอะดีไหมเนี่ยตักเยอะก็เดี๋ยวไอ้นี่อีกอ่ะ
มันคือต่ำต่ำนัวเงี้ยเหรอมันก็
อืมคือต่ำมั่ว เป็นปลา
อืมเอ้า
ก็มีช้อนกลางไงเดี๋ยวกินหลายคน
ก็นึกว่ากินเลย
อืม อร่อยเขามีใส่นี่ด้วย อะไรวะเนี่ย
ไหน
ตำป่าแต่ว่าใส่หอยด้วยนะ
อ๋อป่าติดทะเลเปล่า
หอยขมอ่ะ ทีนี้ก็ อันนี้แบบเมนูแบบ ในบรรดาส้มตำที่แบบ simple ที่สุดก็คือ ตำปูปลาร้าอืม
ไอ้ เข้าใจเข้าใจจะกินละ
เนี่ย
อือหือ
อื ม
เสียงนั้น
ดี
ทั้งหมดทั้งหมดนี้หมดไปเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าบาท
ร้อยสิบห้าบาท
มัน
คิดว่าอันนี้น่าแพงน่าแพงสุด
อ๋อมัน
ตำป่า
ตำป่า
เอ้
ราคา
แพงสุด
ยไม่ใช่
แพงสุด
ไม่แพงสุด อันนี้น่าจะถูกสุดสามสิบห้าเดี๋ยวสองอันเนี้ยน่าจะสี่สิบอย่างละสี่สิบ
อ๋อ
ไปละ แค่นี้แหละ
นะมาแค่นี้
อ๋อ
แต่กินให้เพื่อนดูนัวๆหน่อย
ก็กินแล้ว กินแล้วไง
อร่อยไหมสำหรับคุณ
ก็ดี อร่อย
อืม
ไป
นี่ทำงานอยู่ทุกคนก็เลยให้พี่ต่อยเปิดรายการแทน
อืมไป
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันต่อหลังหลังด้านหลังนะ
อืมเดี๋ยวไปกินละไปละไป
ลงรีบไล่เนี่ยดูดิ
อ้าวก็กินให้ดู
ไม่มีอะไรพูดแล้วฮะ
อืมก็กินเนี่ยจะอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะกินก็กิน
ปิดท้ายไงต่อไปต่อยกดไลค์กด subscribe ไหม
บอกกันทุกคลิปแล้วพูดอะไรบ่อยๆใช่ปะ อยากกดก็กดอ่ะ นั่นแหละ ไปละ ไป